ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงจะรุ่งหรือร่วงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน หากคุณรู้ในเรื่องที่เรียกว่าจุดลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ต้นทุนในดวงชะตาของคุณเองอย่างชัดเจน จะได้รู้ว่ามีจุดแข็งจุดอ่อน จุดดีจุดเสียในดวงชะตาของคุณเป็นเรื่องอะไรบ้าง ก็จะได้วางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ไม่เป็นเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้น จะรุ่งหรือร่วงประจำเดือนกรกฎาคมไปวิเคราะห์ในเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับ เจ้าเรือนลาภะกับเจ้าเรือนพันธุ ตอนนี้ทับลัคนาของคุณในราศีกรกฎ ก็แปลว่าในเดือนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสำเร็จได้เงินได้ทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคก็ย่อมที่จะให้ผลดีต่อตัวของคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ และที่สำคัญตำแหน่งของดาวพระราหูเพิ่งจะโคจรย้ายไปเมื่อวันที่ สิบ กันยาที่ผ่านมา จากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งราศีพฤษภเป็นเจ้าเรือนลาภะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ฉะนั้นในระยะเวลาที่ราหูอยู่ในเรือนลาภะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง คุณก็จะมีโอกาสที่จะหยิบจะจับหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาอย่างง่ายดายเลยทีเดียว ฉะนั้นราหูตัวนี้ไม่ได้ส่งผลเสียต่อตัวของคุณ ถึงแม้ราหูจะมาจากเรือนมรณะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นมรณะหรืองานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของมรณะจะทำแล้วมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญราหูตัวนี้ถึงแม้มันจะไม่ได้ตำแหน่งที่ดี แต่มันยังมีจุดที่เรียกว่าตำแหน่งเป็นนิด แต่นิดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มามากมาย หรือเป็นกอบเป็นกำก้อนใหญ่ก้อนโต แต่ก็เชื่อว่ามันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญในเรื่องของการงาน ตำแหน่งของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนกัมมะหรือเรือนงานของคุณก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณสำหรับตัวของคุณมากๆเลยทีเดียว ถึงแม้มันจะกอดกับดาวมฤตยูก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับมฤตยู ผมเชื่อว่าคุณทำแล้วจะมีโอกาสได้รับประสบประสบความสำเร็จ หรือได้รับแต่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอน ถือว่าดวงของคุณตอนนี้เริ่มมา พอไปดูในตำแหน่งของดาวการเงินตำแหน่งดาวการเงินของคุณคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนจะมีตำแหน่งเป็น เกษตราธิบดี ตกในเรือนของการเงินก็ยังโอเคอยู่ แต่หลังจากพ้นวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ตำแหน่งของดาวอาทิตย์ก็ยังโอเคอยู่ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่มันก็ไม่ได้ตกในตำแหน่งที่เสียหรือในเรือนชะตาที่เสีย ก็ถือว่าย่อมให้คุณกับดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญก็คือในช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าการพูดจาเจรจาใดๆก็แล้วแต่เหมือนคุณมีอำนาจอ่ะเพราะตำแหน่งของดาวพุธอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะครับ ถึงแม้คุณจะพูดอะไรไปก็แล้วแต่ หรือเจรจาสิ่งใดก็แล้วแต่ หรือจะไป พบผู้หลักผู้ใหญ่หรือพูดคุยในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจ มันก็เป็นไปได้ด้วยดีสำหรับตัวของคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎทำอะไรก็แล้วแต่ย่อมให้ผลดีต่อตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับตำแหน่งของดาวความรักของคุณคือตำแหน่งของดาวเสาร์แต่เผอิญว่าตำแหน่งดาวเสาร์เนี่ยมันยังตกเรือนอริอยู่มันก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีครอบครัวอาจจะมีความคิดความอ่านไม่ตรงกันหรือเวลาที่เจอกันน้อยเกินไปหรืออาจจะต้องอยู่ห่างกันบ้างไปไปมามาแบบนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะแก้ไขให้ปัญหาระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ย ไปในทิศทางที่เป็นบวกนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ตัวคุณและคู่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหรืออาจจะอยู่ห่างกันบ้างหรืออาจจะมีเหตุที่ทำให้การพูดการปรึกษาหารือกันเนี่ยน้อยลงแต่มันก็กลายเป็นเรื่องดีปัญหามันก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับแต่ปัญหาเรื่องของคู่ชีวิตตำแหน่งของดาวเสาร์เนี่ยยังตกเรือนอริอยู่อย่างน้อยจนถึงประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคม คุณก็ต้องพยายามอดทนและก็พยายามเข้มแข็งนะครับอดทนรอให้ผ่านในช่วงต้นเดือนธันวาคมไปแล้วตำแหน่งของดาวเสาร์ก็จะอยู่ในเรือนชะตาที่ดีฉะนั้นในช่วงระยะเวลา ราวๆเกือบสองเดือนนี้ก็ต้องพยายามที่จะใจเย็นสักนิดหนึ่งมีสติมีความรอบคอบใช้ เหตุใช้ผลในการที่จะพูดคุยกันในการใช้ชีวิตร่วมกันมันก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาในช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ ส่วนคนโสดหรือสำหรับคนที่กำลังเปิดใจใหม่หรือกำลังที่จะ คบใครเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังตอนนี้อาจจะมีช่องว่างหรืออาจจะยังมีมุมมองเวลาการดำเนินชีวิตเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยมากนักเพราะตำแหน่งของดาวความรักก็ยังโคจรตกในเรือนชะตาที่เสียอยู่แต่ก็เชื่อเถอะครับว่า ปัญหาของดาวที่มันยังเสียอยู่เนี่ยมันเหลือระยะเวลาอีกไม่นานละอีกประมาณสองเดือนผมมั่นใจว่าในช่วงระยะเวลาราวๆสองเดือนนี้ปัญหาต่างๆที่มันสะสมมายาวนานกว่า สองถึงสาม ปีและการที่เราเปิดใจกับใครในช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ดีนัก อดทนรอแล้วก็รอโอกาสรอจังหวะดีๆหลังจากดาวเสาร์โคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรแล้วผมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของความรักจะลงตัวมากยิ่งขึ้นและผมก็มั่นใจว่าถ้าคุณอดทนรอในช่วงระยะเวลานี้ปีหน้าอาจจะมีข่าวดีก็ได้สำหรับตัวของคุณนะครับส่วนในช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจอาจจะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆครับถ้าคุณมีญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือกระทั่งคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านอาจจะแก่เฒ่านะครับหรืออาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุต่างๆซึ่งตำแหน่งของดาวเนี่ยมันเริ่มเสียมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมแต่มันก็ยังเสียไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของญาติผู้ใหญ่พยายามดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตาเลยเด็ดขาดนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่เราจะได้ ช่วยเหลือได้ทันหรืออย่างน้อยก็พาไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีปัญหาก็จะน้อยลงไปแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของบุคคลนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความคิดของเราความกังวลใจที่เรากังวลใจในหลายๆสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้มันก็ทำให้เรา คิดมากกังวลมากหรือจิตตกใดๆก็แล้วแต่ก็จะต้องเป็นปัญหาแบบนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้องพยายามสงบใจเย็นเอาธรรมะเข้าข่มนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือตำแหน่งในเรื่องของดาวพฤหัสโคจรตกในเรือนเสียฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เอ่อเป็นผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ยโอกาสที่จะคุยกันอย่างราบรื่นก็อาจจะไม่ได้ดีนักในช่วงนี้อาจจะมีความห่างเหินการพูดจากันน้อยลงหรือช่วงนี้เราไม่ค่อยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็เลยมักจะมองข้ามตัวของเราไปหรือไม่ก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีความขัดแย้งในมุมมองบางคนนะครับที่อาจจะมีเรื่องมีราวอยู่คนที่ทำงานประจำหรือคนที่ ทำงาน ทำธุรกิจก็อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นฉะนั้นต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับรอให้พ้นในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาไปแล้วการพูดคุยการปรึกษาหารือหรือการขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะดีขึ้นมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับฉะนั้นขอสรุปว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎผมให้คะแนนในดวงคุณจะรุ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างให้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกในทุกๆเรื่องก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้นะครับหมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี Line ก็คือ HOROVIP Channel นะครับโอเคครับหลังจากชมคลิปกับผมในครั้งนี้แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ